ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas เดินทางมาสู่ Vlogmas EP สุดท้ายแล้วนะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ Christmas Eve เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นข้างนอกกัน เดินเล่นในโซนนักท่องเที่ยว เพราะว่าวันนี้ร้านรวงน่าจะปิดพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เราก็เลยจะออกไปเดินเล่นในโซนนักท่องเที่ยว วันนี้ทาลิปสีใหม่ที่คุณแฟนให้มาค่ะ เป็นไง แดงสะใจไหม แดงเหมือนเขาซื้อประชดอะ <laughs> เพราะบ่นนางบ่อยว่าเขาที่แล้วเขาที่ขอลิปสีแดงแล้วได้สีชมพูมา รอบนี้ก็เลยเหมือนซื้อมาประชด แดงมาก เดี๋ยวเราจะลงใต้ดินไปนะคะ ก็หวังว่าคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถึงแล้ว เสียงเพลงดังมาก โดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆที่เขาจะมีคาเฟ่ตรงนี้ แล้วก็ปกติสวนนี้จะชอบมีดนตรีเปิดหมวกอยู่ตรงนี้ เปิดหมวกไหมนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามีทุกวันนะ เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาก็จะเห็นทุกวัน มาดูวิวฝั่งนี้กันดีกว่า ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ กว้างมาก ส่วนด้านขวามือเลยออกไปตรงนี้อีกนิดนึงจะเป็นแม่น้ำบรรจบกับมหาสมุทรแอตแลนติก มีเรือมา ไปกันต่อค่ะ วันนี้เราจะทำตัวให้เหมือนนักท่องเที่ยว ก็เป็นนักท่องเที่ยวมากๆเลยวันนี้ คนไม่เยอะนะ ถือว่าโอเค เพราะปกติมันต้องคนเยอะกว่านี้ ยิ่งวันนี้วันอาทิตย์ด้วย ปกติคนจะต้องเยอะ เดี๋ยวข้างหน้าตรงโน้นนะ จะมีร้านอาหาร หรือร้านคาเฟ่ก็ไม่รู้ ที่คนเต็มตลอด แต่ก็จะมีหลายคนที่ชอบนั่งข้างทางแบบนี้นะคะ ชมวิว โซนนี้คนเยอะมากอะเราไม่สามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นคริสต์มาสกันนะคะ
I could kiss away the pain. I could stand by you forever.
ต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในยุโรป เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ มันเข้าไปข้างในได้นะ หรือเราต้องรอดูตอนเขาเปิดไฟตอนเย็นๆ เอาจริงๆคือไม่ได้น่าประทับใจอะไรขนาดนั้นอะแค่สูงสุดเฉยๆละมั้ง สำหรับรายละเอียดนะคะ เขาก็ทำดีอยู่นะ เป็นโครงแบบนี้นะคะ ข้างในก็มีที่ให้นั่ง ตรงขอบๆตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งนะคะ อ๋อ แต่นั่งไม่ได้ <laughs> เราคิดว่าตรงนี้จะมีตลาดคริสต์มาส market ซะอีก แต่ไม่มีนะ เป็นลานกว้างๆ แล้วก็มีต้นคริสต์มาส เดี๋ยวเราจะไปเดินโซนถนนคนเดินกันนะคะ แล้วก็ไปตรงตลาดคริสต์มาสที่เราเคยมาคราวที่แล้ว จริงๆ เจอคนเอเชียเยอะอยู่นะ แอบคิดว่าบางคนเป็นคนไทยด้วย แต่ไม่น่าใช่ อุตส่าห์ไปยืนข้างๆ แล้วก็แบบไปรอฟังเขาพูด แต่คือเขาเห็นเราแล้วเขาก็คงไม่พูดมั้ง <laughs> ว้าว ถนนคนเดินคนเยอะมาก ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะคะ ตลาดคริสต์มาสที่เราตั้งใจจะมาปิดหมดแล้วแก ตั้งใจจะมากินช็อกโกแลตร้อนนะเนี่ย อด หรือว่าต้องมาพรุ่งนี้ อ่ะ ไปไหนต่อดี ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มจะ 40 แล้ว ทับทิมกำลังจะออกไปที่โบสถ์ค่ะ เป็นโบสถ์ใกล้บ้าน โบสถ์ใหญ่มาก ประมาณ 600 เมตร เดี๋ยวจะเดินไป เพราะว่าเพื่อนคนโปรตุเกสของทับทิมบอกว่า วันที่ 24 ตอนกลางคืน ก่อนเที่ยงคืนน่ะ ประมาณเที่ยงคืนน่ะ เขาจะมีทำพิธีมิสซาสำหรับคริสต์มาส ไอ้เราก็เชื่อคนง่ายด้วย แล้วอยากรู้อยากเห็นด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่าเขามีพิธีการอะไรยังไง อยากรู้ค่ะ อยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาของเขา หนาวมากพูดเลย แต่ว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะไป เราก็จะไปกันนะคะ ป่ะ หวังว่าจะมีอะไรน่าสนใจให้ดู
มาถึงโบสถ์แล้วนะคะ เงียบมาก ข้างนอกไม่มีคนเลย
A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Provai e vede como o Senhor é bom.